สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ มาเบิ่งงัวท้องไซส์ใหญ่ครับ ท้องกับฮุดตันครับ 7 เดือนกว่าครับพี่น้องครับ ผสมวันที่ 7 กุมภาพันธ์ครับ ได้ 7 เดือนกว่าครับ ใบหลอดครบครับตัวนี้ครับฮุดตัน 100%ครับ ประกันท้องครับงัวตัวนี้ครับงัวไซส์ใหญ่ครับ ท้ายสูง 140ครับ ลูกสองอยู่ในท้องครับ งัวเป็นเครื่องพามาครับ ดำผ้าแดงครับพี่น้องครับ เป็นงัวออกเหลืองๆครับ แต่ว่าหนังหนาครับ หนังหนาแห้งครับงัวตัวนี้ครับ ได้โครงสร้าง ได้เนื้อหนังครับ หนาแห้งครับงัวตัวนี้ครับ ท้อง 7 เดือนกว่าครับพี่น้องครับ ใครสนใจเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับ ใครมักงัวสีนี้ครับ ก็โทรมาหาบ่าวตึ๋งได้ครับพี่น้องครับ ราคา 57,000ครับ งัวท้องไซส์ใหญ่ๆครับ ท้ายสูง 140ครับ 57,000ครับ ท้อง 7 เดือนกว่าครับ ลูกสองในท้องครับงัวตัวนี้ครับ ประกันขาให้ครับ ทกถอนครับ เล็บดีคอขาดีครับ เล็บบ่สั้นบ่ยาวครับเบิ่งเนื้อหนังครับ รายละเอียดครับ หนาเป็นหนาครับงัวตัวนี้ครับ เป็นงัวเลี้ยงง่ายครับ สวดทรงนี้ครับเลี้ยงง่ายครับ ท่านใดมองหางัวเลี้ยงลักษณะนี้ครับก็ โทรมาสอบถามกับบ่าวตึ๋งได้ครับ 57,000ครับ ไก่ไก่มีรถรับส่งครับยังเข้าบ่ทันได้เปลี่ยนให้ครับพี่น้องครับ หน้าตาครับ เบิ่งจมูกครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเข้าให้ใหม่ครับ เข้าจะเค็งแน่ครับ สวดทรงครับ โอ้หนาเป็นหนาครับตัวนี้ครับท้องอ่างใหญ่ๆเลยครับ เนื้อหนังโพนดีครับ นมซีเต้าครับ หน้าตาครับ ลูกสองในท้องครับ หัวสดๆเลยครับ ใครชื่นชอบงัวลักษณะนี้ครับก็โทรมาสอบถามกับบ่าวตึ๋งได้ครับ ประกันขาทก 15 มื้อครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับตัวนี้ครับ โอ้โคนหางใหญ่ๆเลยครับ เพศดำหลายกว่าแดงครับ เพศเพิ่นครับ ให้ลูกหนาเป็นหนาครับงัวตัวนี้ครับ เพศครับ ตัวจริงใหญ่อยู่ครับ 57,000 ครับงัวท้องที่สองครับ สุขภาพแข็งแรงดีครับ งัวเชื่องๆครับพี่น้องครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับของงัวบ่าวตึ๋งครับพี่น้องครับ ครับ รายละเอียดครับ โอ้หนาแห้งครับ สวดทรงครับ คอขาครับ เล็บหนาครับนี่ครับอันนี้เล็บหลังครับ หน้าตาครับจมูกครับ ท้ายสูง140ครับบวกลบครับ สิไปทางบวกผลแล้วครับหลายครับ ให้ภาพบรรยายครับ 57,000ครับ โอ้คันเป็นสีแดงคือสิบ่ได้ราคานี้ครับงัวท้องอ่างใหญ่แห้งครับโครงสร้างใหญ่ครับ เนื้อหนังดีครับโพนดีครับ เป็นตะเลี่ยงครับงัวตัวนี้ครับ ที่สำคัญคือท้องหุดตันครับ7 เดือนกว่าครับพี่น้องครับ สมที่เดียวติดเลยครับตัวนี้ครับผสมง่ายครับ สนใจก็โทรมาหาบ่าวตึ๋งได้ครับตลอด24 ชั่วโมงครับ บั้นท้ายใหญ่ๆครับหนาๆครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวตัวที่สองนำกันครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งงัวตัวที่สองนำกันเลยครับ มาเบิ่งงัวตัวที่สองกับบ่าวตึงครับเป็นงัวสาว เพิ่งผสม รอบที่สองแล้วครับ ผ่านได้เดือนกว่าครับ รอบสองในเดือนกว่าบ่เห็นขึ้นอีกจักเทื่อครับ ตรวจท้องบ่ทันได้ครับพี่น้องครับ ถ้ามีเครื่องก็คงจะตรวจได้อยู่ครับ งัวสาวสดๆครับ ถ่ายสูง140ครับ โครงสร้างได้ครับแข้งขาได้ครับมือลึงได้ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เปิดไว้ครับ 48,000 ครับเป็นงัวสาว สมรอบที่สองได้เดือนกว่าครับพี่น้องครับ บ่เห็นขึ้นอีกเลยครับ รอบสองนี่อาจสิติดแล้วครับอาจสิผ่านนะครับ แต่ว่าท่านได้ประกันท้องให้ครับว่าท่านได้เครื่องตรวจครับ บ่าวตึงบ่มีเครื่องครับพี่น้องครับ คิดว่าจะติดแล้วครับ ดำครบเครื่องครับงัวตัวนี้ครับงัวสาวสดๆเลยครับ เบิ่งลำโตครับ โอ้ยาวเป็นยาวครับพี่น้องครับเนื้อหนังดีครับ เป็นตะเลี่ยงครับงัวตัวนี้ครับเงาหางใหญ่ๆนะครับเพศเป็นเพศดำครับ แข้งขาครับ โอ้หนังหนาแห้งครับมือลึงย่านๆเลยครับคอขาใหญ่ๆครับตัวนี้ครับ 48,000 เท่านั้นครับ งัวบ่พอ50,000ครับตัวนี้ครับราคาเบาๆครับ โอ้โคนหางใหญ่แห้งครับพี่น้องครับ ผสมพริกแดงได้เดือนกว่าครับรอบที่สองในเดือนกว่าครับ ตื่นเสียงบ่าวตึงบ่าวตึงขอมหัวครับพี่น้องครับ ดังอ่อนๆครับงัวตัวนี้ครับ ดังบ่แข็งครับเบิ่งครับสวดทรงครับหน้าตาครับ เบิ่งหน้าตาครับ แถบหูดำครับ จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับตัวนี้ครับ เนื้อหนังดีโครงสร้างดีครับ 48,000 ครับ ไก่ๆก็โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ พร้อมจัดส่งครับ งัวสาว สดๆครับ เป็นตะเลี่ยงครับตัวนี้ครับ ราคาไต่หานี่ครับตัวนี้ครับ 48,000 ครับ เบิ่งครับสวดทรง เล็บดีครับคอขาดีครับมือลึงย่านๆเลยครับตัวนี้ครับ น้ำเลี้ยงดีครับ หน้าตางามครับ หูพอดีครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ 48,000 ครับ สมพริกแดงในเดือนกว่าแล้วครับพี่น้องครับ รอบที่สองในเดือนกว่าครับบ่ขึ้นอีกเลยครับ อาจสิผ่านนะครับ ใครสนใจตัวใดครับ มีงัวสองตัวครับในคลิปนี้ครับ ตัวหนึ่งท้อง7 เดือนกว่าครับ ตัวนี้สมในเดือนกว่าครับ 5 4 ตัวนี้ 48,000 ครับ ช่วงท้ายครับ ช่วงท้ายครับ บั้นท้ายครับ บั้นท้ายใหญ่ๆครับ โอ้ย หางเปเล็บเสบเลยครับพี่น้องครับ ช่วงจะบกแน่ครับ บ่ทันได้กินหญ้าครับ โอ้ เป็นตาเอาครับตัวนี้ครับ 48,000 ครับ น่าสนใจครับ กับงัวท้องในคอกครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม